Cool White Daylight แล้วก็เป็นในส่วนของตัว Warm White นะครับ ตัวนี้นะจะสามารถใช้งาน สาม แสงได้ใน หนึ่ง หลอดเลยนะครับ ปลอดภัยในคุณภาพมีมาตรฐานนะครับ แล้วก็มีมอกเป็นโตชิบ้าดาวไลท์นะครับ ตัวนี้เป็นในส่วนของตัวโคมไฟ panel สาม แสง สาม สีใน หนึ่ง หลอดนะครับ เราจะมาแนะนำในส่วนของตัวสินค้างานไฟกันบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นของตัวงานโตชิบ้านะครับ งานโตชิบ้าก็คือมันเป็นในส่วนของตัวงานไฟฟ้าที่มีการมีมอกแล้วก็มีรับประกันนะครับ เพราะแบรนด์ของโตชิบ้าได้อยู่มานาน ไม่ว่าจะเป็นของตัว Panasonic Toshiba อะไรพวกนี้โดยประมาณนะครับ ถ้านึกถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยโตชิบ้าก็ติดเป็นสินค้าที่แนะนำเกี่ยวกับงานไฟเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับโตชิบ้าดาวไลท์นะครับโคมไฟฝังฝ้านะตัวนี้ที่มี สาม สีนะครับ มีสีให้เลือก สาม แสงนะครับ ก็คือ Cool White Daylight แล้วก็เป็นในส่วนของตัว Warm White นะครับ ตัวนี้นะจะสามารถใช้งาน สาม แสงได้ใน หนึ่ง หลอดเลยนะครับ ปลอดภัยในคุณภาพมีมาตรฐานนะครับ แล้วก็มีมอกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จุดเด่นของผลิตภัณฑ์นะครับ โคมไฟตัวนี้ก็คือมี สาม แสงใน หนึ่ง หลอดนะครับ แล้วก็ติดตั้งง่ายนะครับ มีแสงให้เลือกเยอะนะครับ แค่การเปิดปิดสวิตช์หนึ่งครั้ง แสงก็เปลี่ยนเลย เปิด หนึ่ง ครั้ง ปิด หนึ่ง ครั้ง Daylight เปิด หนึ่ง ครั้ง ปิด หนึ่ง ครั้ง Cool White เปิด หนึ่ง ครั้ง ปิด หนึ่ง ครั้ง ก็จะเป็นในส่วนของตัวแสง Warm White นะครับ แล้วแต่ความต้องการว่าต้องการเฉดสีไหนนะครับ มันจะเหมาะกับแต่ละห้องนะครับ Warm White ก็ห้องนอนนะครับ Daylight ก็ห้องทำงาน Cool White ก็อยู่ที่ต้องการนะว่าต้องการในส่วนห้องครัวหรือห้องทำงานก็สามารถที่จะใช้ได้ ประสิทธิภาพการส่องสว่างนะครับของทางร้านจะมีอยู่สอง สองวัตต์ให้เลือกนะครับ ก็จะมีก็คือ เก้า วัตต์กับ สิบสอง วัตต์นะครับ สิบสอง วัตต์ตัวนี้ให้ความสว่างถึง หนึ่งพันยี่สิบ ลูเมนนะครับ ก็คือกินไฟน้อยมากนะใช้งานยาวนานสูงสุด สองหมื่นห้าพัน ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้โตชิบ้าคือเขาเป็นในส่วนของงานประหยัดไฟอยู่แล้วนะครับ สินค้ามีคุณภาพประหยัดไฟแล้วก็รับประกัน หนึ่ง ปี ทีนี้มาในส่วนของความปลอดภัยของสินค้าโตชิบ้ากันมากนะครับ ตัวนี้ได้มาตรฐานนะครับ ไอ อี ซี หกสองเจ็ดหนึ่ง นะครับ ก็คือไม่แสบตาไม่กระพริบถนอมสายตา สามารถใช้งานได้ยาวนานไม่เมื่อยตาแล้วก็ไม่ปวดตานะครับ แล้วก็ยังมีมาตรฐานมอกรองรับคุณภาพอีกหนึ่งครั้ง และยังมีการรับประกันให้ด้วยนะครับ สินค้าปกติแล้วเนี่ยราคาประมาณนี้ครับจะไม่ค่อยมีรับประกัน เพราะว่ามันราคาถูกมาก แต่ตัวนี้นะครับของโตชิบ้าสินค้างานไฟทุกตัวรับประกัน หนึ่ง ปี เปิดไม่ติดไฟช็อตในช่วงเวลาสามารถที่จะเคลมกับทางร้านได้เลย ภายใน เจ็ด วันนะครับ ทางร้านเคลมสินค้าให้ฟรี ถ้าสินค้ามีปัญหาชำรุดนะครับ การติดตั้งและการใช้งานก็ง่ายมากครับ ในจุดตัวนี้ครับมันจะเป็นในส่วนของการต่อไฟตรงนะถ้าเกิดเขาช่างเดินไฟมาครับอันนี้ขึ้นตรงนี้อยู่แล้ว นะครับตัวนี้จะเป็นตัวรอบวงอย่างเช่นตัวอย่างนะครับตัวนี้ของตัวเก้าวัตต์นะครับรอบวงจะอยู่ที่ประมาณสี่นิ้วครึ่งนะครับก็คือตัดตรงฝ้าครับประมาณสี่นิ้วครึ่งแล้วก็ดันอันนี้เข้าไปนะครับง้างให้ตรงนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็วางปกติ แล้วหลังจากนั้นนะครับใช้ไปในส่วนของตัวนะครับสายไฟนะต่อเข้าไปนะครับก็คือสายในส่วนของตัวสาย L แล้วก็สาย N นะครับกดค้างไว้นะครับแล้วก็ดันสายทองแดงเข้าไปนะครับแล้วก็ปล่อยนะครับเดี๋ยวมันจะล็อกให้เองเลย นะในส่วนของตัวสวิตช์เปิดปิดหนึ่งครั้งแสงไฟก็จะเปลี่ยนนะครับเลือกเอานะว่าต้องการในส่วนของตัวแสงไหน อีกทั้งตัวนี้นะครับก็คือน้ำหนักเบานะครับน้ำหนักเบาราคาไม่แพงมีไฟให้เลือกถึงสามเฉดสีนะครับการใช้งานก็ง่าย ต่อมาเลยครับทางร้านมีเลือกสองขนาดนะครับก็คือเก้าวัตต์กับสิบสองวัตต์นะครับ สรุปข้อดีนะครับของไฟโตชิบ้าตัวดาวไลท์สามแสงตรงนี้นะครับมีแสงให้เลือกเยอะนะครับมีมอกมีสินค้ามีรับประกันหนึ่งปีนะครับถนอมสายตาใช้งานได้ยาวนานนะครับมากกว่า สองหมื่นห้าพัน ชั่วโมง ใครนะครับต้องการสอบถามรายละเอียดสินค้าโตชิบ้าหรือว่า Shining โตชิบ้านะครับสามารถคอมเมนต์นะหรือว่ากดสั่งซื้อสินค้าในตะกร้าได้เลยนะครับของงานไฟต้องเป็นโตชิบ้าครับ สำหรับลูกค้านะครับที่อยู่ในพื้นที่พระรามสองจอมทองนะครับสามารถมาซื้อที่หน้าร้านได้เลยนะครับเพียงแค่กดค้นหาบริษัท HOMETOOLcenter นะครับตรงมาตาม map ได้เลยกับกรณีที่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกที่จะมาซื้อหน้าร้านทางหน้าร้านนะครับมีช็อปออนไลน์นะครับกดสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ TikTok Facebook แล้วก็สุดท้ายก็จะมีส่วนของตัว Shopee Lazada ใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางร้านด้วยนะครับ